สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กันที่เต็นท์รถ MC99 อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะเห็นปล่อยๆนะคะ ก็ต้องมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอมาพร้อมเสิร์ฟนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ กับรุ่น GT เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะกระบะตัวยกสูงได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่ตามหานะคะพิกัดร้านอยู่ที่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ วันนี้เอาสุดหล่อมานำเสนอเอาสุดหล่อมาให้ลูกค้านะคะที่บอกว่าอยากจะมีรถใช้อยากจะได้รถขับมาค่ะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริง ๆนะคะ มาดูข้างหน้านะคะ ตัว GT นะคะ แน่นอนนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะมีกล้องหน้าก็มีซ้ายก็มีขวาก็มีกล้องหลังก็มาโอ้โห มันเยอะแยะจริง ๆนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยนะคะ รถทุกคันเรากล้าการันตีนะคะ เรากล้าท้าพิสูจน์นะคะ รถที่ MC99 เราน็อตไม่ขยับหน้าเดิมเครื่องเดิม ไม่มีชนแน่นอนนะคะ สามารถมาพิสูจน์ได้นะคะ นี่ในขนาดของห้องเครื่องรถนะคะ เครื่อง 2.4 ดีเซล 2.4 ดีเซลนะคะ ขนาดแรงม้าก็ 181 แรงม้านะคะ เรียกได้ว่าแรงม้าดีทีเดียวนะคะสำหรับรุ่น GT คันนี้นะคะ ปี 2019 นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ดูกล้องก่อน เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะคันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเลย 579,000 บาทค่ะ 579,000 บาท คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะสำหรับราคานี้นะคะ โอ้โห รุ่น GT เกียร์ออโต้ขาย 579,000 บาท รีบๆเลยนะคะ รีบๆมาเลย มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลย สำหรับบางท่านนะคะ อยู่ไกลนะ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ถูกใจคันนี้แล้วไม่ยากค่ะ เลยนะคะ ยกหูมาได้เลย 0855514545 นะคะ 02 005 3532 นะคะ หรือว่า ID Line ก็ POYMC123 ค่ะ ยกหูมาได้เลยนะคะ แต่การจองนะคะสามารถจองไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท แต่ถ้าคุณมาดูแล้วไม่ถูกใจนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นได้นะคะปอการันตีเลย รับรองว่าคุณลูกค้าถูกใจแน่นอนนะคะมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆ มีแต่สมหวังเนาะนะคะ ภายในดู เบาะหนังนะคะ เด็กเด็กแดกแดงนะคะ โอ้โห กินขนมไม่ต้องกลัวนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีนะคะแอร์แบ็ก ABS ครบหมดนะคะส่วนแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ โอ้โห คุ้มจริงๆ พวงมาลัยสี่ก้านนะจ๊ะ พวงมาลัยสี่ก้าน ส่วนเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 36,979 กิโลค่ะคุณผู้ชมนะคะวิ่งมาน้อยจริงๆนะคะปุ่ม push start นะคะ ปรับอุ้ยปรับกระจกได้หมดครบหมดเลยนะคะ 579,000 บาท โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะคะคุณผู้ชม เห็นราคาแล้วตื่นเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูไม่ทันจริงๆนะคะ ก็สามารถยกหูมาได้ที่เบอร์ 0855514545 นะคะ คันนี้กรณีฟรีดาวน์คุณจะผ่อนเดือนละ 11,000 นะคะ 11,000 นะคะ อันนี้ 84 งวดกรณีฟรีดาวน์นะคะ งดดราม่านะคะ กรณีฟรีดาวน์แต่สำหรับลูกค้าที่บอกว่ามีงบดาวน์อยากจะดาวน์นะคะ คุณวางเงินดาวน์ค่างวดจะลดลงมานะคะ แต่สำหรับลูกค้าบอกว่าไม่อยากจะผ่อนนะคะ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้อยากจะซื้อเงินสด เงินสดก็ซื้อได้นะคะ ซื้อได้นะคะลูกค้านะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทันจริง ๆ พูดเร็วเกินไปดูไม่ทันจริง ๆ สามารถเข้ามาชมตัวรถได้นะคะที่เต็นท์รถ MC99 ลำลูกกาเลียบคลอง 7 ปทุมธานีนะคะ วันนี้ก่อนจากไปนะคะยังไงก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ได้ปอยได้มีหน้าที่นะคะทำคลิปใหม่ๆนะคะรถสวยๆนะคะ ลงให้ชมเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ